วันนี้นะคะจะแชร์วิธีการ เช็คชื่อออนไลน์อย่างง่ายเลยนะคะ เนื่องจากว่านักเรียนของเราหลายๆคนเนี่ยก็จะตั้งชื่อนะคะใน Facebook หรือว่าใน ไลน์ เนี่ย ที่ไม่ใช่ชื่อจริงนะคะ เวลาเช็คชื่อก็จะต้องคอยถามกันว่า เอ่อ ชื่อนี้ชื่ออะไรนะคะะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็เลยเลือกวิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็เริ่มแรกเข้าไปที่ Drive นะคะ แล้วก็เลือกใหม่ตรงนี้ แล้วก็มาที่ Google Form นะคะ แบบฟอร์มเปล่า แล้วก็ ใส่ชื่อนะคะ ห้องที่เรา จะให้เขาเช็คชื่อเข้าเรียนนะคะ พิมพ์ชื่อตรงนี้แล้วก็ให้มาคลิกตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะได้ชื่อของฟอร์มนะคะ ได้ง่ายเลย ทีนี้ก็มาตรงคำถามที่ไม่ระบุชื่อนี้นะคะ เราก็ กลับไปเลือกนะคะ ไฟล์ที่เราจะมีรายชื่อนักเรียนรอไว้แล้วนะคะ ก็เลือกรายชื่อของนักเรียนมาเลยนะคะ คุมเลขไปด้วยก็จะทำให้เวลาเช็คก็จะง่ายขึ้นนะคะ เมื่อกลับมาที่หน้าของฟอร์มนะคะ เราก็กด วางได้เลยนะคะ ก็จะมีชื่อของนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ที่เราจะให้เขาเช็คชื่อตนเอง ด้านตรงคำถามไม่ระบุชื่อ เราก็ให้เขาทราบว่าเขาจะต้องทำอะไรตรงข้อนี้นะคะ ก็คือเลือก ชื่อของตนเองเท่านั้นนะคะ แล้วก็เลือกเอ่อเลื่อนลงนะคะ เลือกเลื่อนลง ก็เลือกจำเป็นด้วยนะคะ เพื่อที่นักเรียนเขาจะได้กด ทุกครั้งในการเข้าเช็คชื่อในการเรียนนะคะ จากนั้นเราก็จะกดส่ง เลือกเอ่อลิงก์นะคะ ลิงก์ก็ตัดลิงก์ให้สั้นลงนะคะ ก็จะง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เลือกคัดลอก แล้วก็นำไป ในกลุ่มที่เราได้ตั้ง ตั้งกลุ่มไว้กับนักเรียนนะคะม เอ่ออันนี้เป็นวิชาสุขศึกษาม หนึ่งทับหนึ่งนะคะ ก็ วางได้เลยนะคะ ก็จะมีลิงก์เข้าไปในกลุ่มให้แบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกขวาเลือกประกาศนะคะ เพื่อที่ให้ลิงก์เนี่ยเขาอยู่ด้านบนตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราจะลองเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่า ง่ายๆเลยนะคะ เขาก็แค่คลิกลิงก์เข้ามาแล้วเขาก็เลือกว่าเขาเนี่ย มาแล้วนะคะ แล้วเขาก็กดส่งแค่นั้นเองนะคะ ก็จะทำให้การเช็คชื่อเข้าเรียนของเรานั้นง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ยากมากนัก ทีนี้เราจะกลับไปที่ เอ่อ ไดรฟ์ของเรานะคะ หลังจากที่เราสร้างฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ม หนึ่งทับหนึ่ง สุขศึกษา อ่า อันนี้จริงๆด้วยนะคะ แล้วเราก็จะกลับมา มาดูที่การตอบกลับตรงนี้นะคะ พอดูที่การตอบกลับแล้วนะคะ เราก็จะเริ่ม เอ่อ เห็นแล้วว่ามีการตอบกลับมาหนึ่งคน เราก็ควรจะไปสร้าง สเปรดชีต ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะดูว่าหนึ่งคนนั้นเป็นใครนะคะ เราก็สามารถไปเช็คให้ได้ว่าเขานั้นได้เข้าเรียนนะคะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยง่ายๆ เราก็นำไปใช้กับ เอ่อ Excel ที่เรา ได้ทำโปรแกรมได้ทำไฟล์ไว้แล้ว หรือว่าเช็คลงในกระดาษตามรายชื่อว่าเออเด็กชายคนนี้มาคนนี้ไม่มานะคะ ก็เป็นอันว่าการเช็คชื่อนักเรียนอย่างง่ายในการเข้าเรียนออนไลน์ง่ายมากนะคะ ขอบคุณค่ะ